ถ้าช่วงจิตตกแล้วเห็นตัวเองไม่มีคุณค่ารู้สึกว่าตัวเองด้อยค่ากว่าคนอื่นๆจะแก้ไขยังไงนะ การที่เรามองเห็นตัวเองไม่มีค่าเนี่ยนะ ขณะนั้นจิตปรุงแต่งไป ด้วยความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวของเราตนของเราเนี่ยมันด้อยกว่าคนอื่นไม่มีประโยชน์ไม่มีความหมายนะก็ขอให้มองเป็นอาการทางใจอย่างหนึ่งก็แล้วกันที่จะง่ายที่สุดที่จะจำได้และใช้ตลอดชีวิตนะมันอาจจะดู ฟังดูไม่ค่อยโก้เก๋ไม่ค่อยมี อะไรที่นะดูหวือหวาเท่ากับอุบายชนิดอื่นแต่มันใช้ได้จริงตลอดชีวิตที่เหลือถ้าหากว่าเรามีหลักเกณฑ์ที่จะดูมันได้เป็นนะ ไออาการจิตตกเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ใช่อะไรหรอกมันเป็นอาการที่คิดไปเองเป็นส่วนใหญ่ บางทีมีเหตุปรุงแต่งขึ้นมานิดเดียวลองนึกดูนะอย่างที่ผมมักจะเปรียบเทียบง่ายๆสมมุติว่าเราไป เจอคนคนหนึ่ง เขายิ้มให้เราทุกวัน เสร็จแล้วอยู่มาวันหนึ่งเขาไม่ยิ้ม เราจะรู้สึกทันทีคิดมากขึ้นมาทันทีถ้าหากเราเป็นคนยึดมั่นถือมั่นมากเนี่ยนะเราจะรู้สึกทันทีว่าตัวเรามีคุณค่าน้อยลง เพราะว่าเขาไม่ให้ค่าไม่ให้ความสำคัญ ไม่มอบรางวัลเป็นรอยยิ้มให้ นะคนบางคนเนี่ยนะคือ มีความหมายกับเราขนาดที่ว่าแค่เขาไม่ยิ้มให้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเราไม่มีความหมายไปเลยทีเดียว นะ นี่ เป็นตัวอย่าง ของสิ่งกระทบตา ที่มันสามารถปรุงแต่งคนคิดมากให้เกิดความรู้สึกที่โอเวอร์ ที่มันเกินความจริงไป ลืมไปหมดว่าเราเคยทำอะไรที่มีค่ามาบ้างลืมไปหมดว่าเราเคยทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับโลกไว้บ้างนะลืมไปหมดว่าเราเนี่ยตัวเราเนี่ยนะ จริงๆแล้วสามารถสร้างรอยยิ้มให้คนอื่นได้แค่ไหนบ้าง เพียงเพราะเขาไม่ยิ้มให้เราแค่คนเดียวเนี่ยนะอาการคิดมากอาการยึดมั่นถือมั่นเกินไปของจิตสามารถปรุงแต่งไปได้ต่างๆนานานะ นี่ตรงนี้ก็ขอให้พิจารณาก็แล้วกันว่าอาการทางใจที่มันกำลังยึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นนิมิตอยู่สมมุติว่าเนี่ยในกรณีนี้ผมคือคุณเจ้าของคำถามไม่ได้ ระบุมาว่าทำไมถึงรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าทำไมถึงตัวเองจิตตกผมก็เลยยกตัวอย่างมานะสมมุติว่ามีคนไม่ยิ้มให้กับเราทั้งๆที่เขายิ้มมาตลอดแล้วเกิดอาการรู้สึกน้อยใจ เกิดอาการรู้สึกว่าไม่ตัวเองไม่มีค่าเท่าเก่าอย่างนี้เนี่ยณขณะนั้นใจของเรายึดเอานิมิตไม่ยิ้มของเขามาเป็นตัวตั้ง แล้วก็ มาบดขยี้ใจตัวเองให้เกิดความรู้สึกนะมันเล็กลงสารวันเตี้ยลงนะเกิดความรู้สึกถูกบีบเหมือนลูกหนูเกิดความรู้สึกว่าเราช่างไม่มี คะแนนไม่มีราคาเอาซะเลย ก็ดูตัวนี้แหละดูตัวตั้งถามตัวเองสำรวจเข้าไปให้เจอ ว่าในขณะนั้นที่เรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าจิตกำลังยึด นิมิตใดไว้เป็นตัวตั้ง นะ ถ้าหากว่าบอกไม่มีไม่ได้ยึดอะไรไว้ก็ขอให้ทราบเถอะว่ามีครับแต่คุณอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าไม่รู้ตัวถ้าสมมุตินะต่อไปคุณเกิดความรู้สึกเหมือนกับตัวเล็กตัวลีบไม่มีค่าขึ้นมาซะเฉยๆแล้วไม่ได้นึกถึงเรื่องอะไรเลยขอให้ทราบเถอะครับว่าณขณะนั้นใจคุณยึดถือเอา นิมิตของตัวเองเนี่ยเป็นตัวตั้งนิมิตที่มันอาจจะนั่งก้มหน้าก้มตานะหรืออาจจะนั่งหลังงอหรืออาจจะ เป็นสภาพภายในที่มันถูกบีบคั้นที่มันมีความหม่นหมองอะไรก็แล้วแต่ที่มันกำลังปรากฏอยู่ในใจณขณะนั้นนั่นแหละคือนิมิตที่ใจกำลังยึดอยู่ถ้าหากว่า เรากำลังยึดนิมิตนะว่านั่งก้มหน้าก้มตาหลังงอก็ลองยืดตัวขึ้นมาให้หลังตรงสินะลองเชิดหน้าขึ้นมาให้มันไม่ก้มนะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางจากหายใจสั้นลงเป็นหายใจยาวนะ จากที่มันเหมือนกับนั่งทื่อนั่งจ๋องนะก็ลุกขึ้นเดินไปกินน้ำกินท่าสังเกตให้ออกว่าลักษณะอาการนะของนิมิตที่ต่างไปเนี่ยมันปรุงแต่งให้เกิดความรู้สึกที่แตกต่างไปอย่างไร จากเดิมที่นั่งจ๋องๆแล้วเกิดความรู้สึกไม่มีค่าพอยืดเส้นยืดสายนะยืดตัวขึ้นมาหลังตรงนะคอตั้ง มันเกิดความรู้สึกว่าตัวเองมีค่าขึ้นมาทันทีได้ไหม นี่ถ้าหากว่าเห็นอย่างนี้นะมันเห็นเข้าไปในต้นเหตุ ของอาการทางใจ ที่มันแตกต่างกัน แต่คนเนี่ยมักจะไม่ค่อย ให้ค่า ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับอิริยาบถที่เปลี่ยนไปเพราะเห็นว่ามันไม่ได้มีราคาสักเท่าไหร่ ไม่เทียบเท่ากับการที่ได้ยินได้ฟังคนอื่นเขาชื่นชมหรือว่าไม่เทียบเท่ากับการที่เราได้ของขวัญอะไรสมใจมา แต่แท้ที่จริงแล้วการเคลื่อนไหว หรืออิริยาบถที่มันเกิดขึ้นได้ตลอด24ชั่วโมงนี่แหละเพียงแต่เราใส่ใจเพียงแต่เรารับรู้นะนั่นแหละของที่มีค่าที่สุดในชีวิตแล้วเพราะว่าอิริยาบถที่เปลี่ยนไปนะแม้แต่ลมหายใจ ที่ต่างกันเนี่ยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวยาวเดี๋ยวสั้นถ้าหากว่าเราเฝ้าสังเกตอยู่เรารับรู้อยู่ เห็นความจริงเกี่ยวกับความไม่เที่ยงและความไม่ใช่ตัวตนของพวกมันอยู่ เราจะได้พบบรมสุข ที่แท้จริงที่เหนือกว่ารางวัลทั้งปวงที่โลกประเคนให้เรามาทั้งชีวิต นิพพานไม่ได้ได้กันด้วยการได้รับคำชมจากคนอื่นไม่ได้ได้มาจากคะแนนที่บริษัทไหนให้เราไม่ได้ได้มาจากครูบาอาจารย์ไม่ได้ได้มาจาก การที่โลกจะยกย่องเราแค่ไหนแต่ได้มาจากการที่เราเห็นความไม่เที่ยงในอิริยาบถของตัวเอง เห็นความต่างไปของเหตุของผลนะที่ว่าอิริยาบถหนึ่งหนึ่งให้ความรู้สึกอย่างไรเป็นสุขหรือเป็นทุกข์แค่ไหนนะคิดมากหรือคิดน้อยลง เฝ้าสังเกตอยู่อย่างนี้ถ้าหากว่าทำเป็นทำจริงต่อเนื่องนะมันได้ถึงนิพพานเลย มันยิ่งกว่าไปสวรรค์มันยิ่งกว่าไปพรหมโลกนะเอาละตัวเรานะมีค่าถ้าหากว่ามีสตินะครับสรุปเป็นคำให้จำง่ายๆอย่างนี้